สวัสดีครับ บริจะเอารถไปส่งคนป่วยที่โรงพยาบาลขับรถไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เครื่องสั่น ไปไม่ได้ ก็เลยวิ่งกลับมาเช็คดูมาถอดขั้วสายคอยล์จุดระเบิดดูนะครับ ถอดทีละสายทีละสายปรากฏว่ามีสายหนึ่งมันเครื่องเดินปกติ ถอดตัวที่สองเครื่องสั่นเหมือนจะดับนะครับก็เลยเสียบไว้ สรุปว่าคอยล์จุดระเบิดเสียไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยน ไปซื้อของเทียมแถวๆนี้ร้านใกล้ๆนี่ครับ ประมาณ10 กิโล ของเทียม 1,000 บาท นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย หลังจากนั้นก็รูปไฟเครื่องยนต์ก็ยังโชว์อยู่ก็ถอดขั้วแบตนะครับ ให้ถอดขั้วแบตแล้วก็ เพื่อ reset นะครับ reset เสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้ปกติ นะครับ สำหรับการถอด สายนี้ไม่ยากนะครับขอให้มีคีม นะครับ คีมบีบตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีอยู่แค่3จุด ถอดออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆสายอากาศนะครับ เสร็จแล้วก็ ถอดสายนี้ขึ้น ถอดสายออกมาก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ไม่ยาก อันนี้เหมือนกันครับเป็นสายน้ำ ก็คีมบีบนะครับ ถอยหลังออกมา อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสายน้ำนะครับ จากนั้นก็ ถอดสายออกมานะครับ นี่มันจะมีน้ำพุ่งออกมา เป็นน้ำ หล่อเย็นนะครับ จากนั้นก็ประแจบล็อกเบอร์10นะครับถอดสายนี้ปลดสายนี้ก่อนนะครับ ปลดสายนี้แล้วก็ถอดสายแล้วประแจบล็อกเบอร์10ขันออกมาแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ นี่ถอดให้ดูนะครับ เพราะว่า แจบล็อกเบอร์10นะครับ ทำเองไม่ยากเปลี่ยนถ้า มีอะไรก็ จากนั้นก็ ขยับยกหัว คอยล์จุดระเบิดขึ้นมานะครับ นี่ครับมันก็จะได้ออกมาแบบนี้ คอยล์จุดระเบิด อันนี้เป็นของเทียมนะครับ 1,000 บาท เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ กดลงไป ให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ปลั๊กนะครับ เสียบเข้าไป ใส่สายเรียบร้อยก็ใส่สายน้ำนะครับ อันนี้เป็นสายน้ำหล่อเย็นนะครับ ใส่เข้าคืนเรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็พลิกกลับมายกขึ้น อัดลงไป เข้าล็อกเข้าที่เรียบร้อย คีมบีบนะครับ ไม่ยาก ลงเข้าล็อก เรียบร้อยครับ อันนี้ถอดให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นของแท้กับของปลอมนะครับ ของเทียม ของแท้เขาจะมี ล็อกกันยางตัวนี้นะครับ มีล็อก กันหลุด แต่ของเทียมไม่มีนะครับ สวมมาเฉยๆนี่ครับ นี่ของแท้นะครับ แต่ว่ามันเสียแล้ว อันนี้ของเทียม ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เปรียบเทียบให้ดู นี่ครับใส่เปลี่ยนเรียบร้อย เครื่องก็ ติดเหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่แน่นเหมือนเดิม นะครับ ของแท้นี่มันจะแน่นนะครับ อันนี้มัน ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเปลี่ยนของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่า ของเทียม เราไม่รู้ว่าใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนของแท้ไปเลยนะครับแพงก็ไม่เป็นไร เพราะอายุการใช้งานก็ตั้งแต่ซื้อรถมาก็10 ปีนะครับคอย3ตัว เพิ่งเสียไปหัวแรกนะครับ10 ปีเพิ่งเสียหัวแรก นะครับ เครื่องก็เดินปกตินะครับ ตอนนี้เครื่องติดอยู่นะครับวิธีตรวจสอบว่าหัวไหนเสียไม่เสียให้ถอดปลั๊กออกนะครับ อย่างนี้มาถอดให้ดูนะครับ เมื่อถอดปลั๊กออกเครื่องจะสั่นแบบนี้ครับ นี่ครับเครื่องจะสั่นดืดๆแบบนี้ เสียบเข้าคืนก็เครื่องปกติแต่ว่าหัวนั้น ใช้ได้นะครับ นี่ครับเครื่องรอบจะตกลง เสียบเข้าคืนแล้วก็ ปกติ นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ติดเครื่องให้ดู ว่าเครื่องปกติแล้วนะครับเปลี่ยนหัว คอยล์จุดระเบิดไปเรียบร้อย นี่ครับ ตอนแรกจะมีไฟ ออโต้กระพริบ ตรงนี้นะครับ ไฟออโต้กระพริบไปไม่ได้เลยรถเครื่องสั่นสั่นสั่นต้องขับช้าๆ ก็เลยวิ่งกลับมาบ้าน ก็มาทดสอบมาตรวจสอบดูว่าคอยล์จุดระเบิดตัวใดมันเสียมาใช้ได้ ก็เลยไปซื้ออะไรมานะครับทีนี้ยังเหลือไฟเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้รถ นี่ครับวิ่งได้ปกติเปิดแอร์ ก็ปกตินะครับ เครื่องไม่สะดุด นี่ครับเร่งเครื่องปกติเครื่องแจ ไฟเครื่องยังโชว์อยู่นะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนที่ใช้รถอัลเมร่านะครับ ต่อไปก็จะถอด ขั้วแบต ขั้วหนึ่งเอาขั้วลบไปได้ครับ ถอดขั้วลบ ถอดขั้วลบออก เพื่อรีเซ็ต นะครับ ถ้าเราไม่ถอดออกอุปกรณ์ต่างๆมันก็ยังอยู่ ความจำของ คอมพิวเตอร์ก็ยังอยู่ตอนนี้ถอดขั้วแบตออกนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับ ถ้ารถอายุการใช้งานได้หลายปี10 ปีขึ้นไปอย่างรถผมจะ10 ปีนะครับ ให้ซื้อคอยล์จุดระเบิดตัวนี้ อะไหล่ไว้นะครับ เป็นของแท้ของเทียมก็ซื้อติดรถไว้อย่างน้อย1ตัว นะครับถ้ามันเสียเครื่อง สะดุดเร่งเครื่องไม่ออกวิ่งไม่ขึ้นนะครับ ตรวจสอบง่ายๆก็คือดึงสาย ตัวนี้ออกนะครับสายคอยออก นะครับเพื่อทดสอบ ถ้าเครื่องสั่นแต่ว่าหัวนั้นยังดีถ้าเครื่อง ยังเดินเรียบเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าหัวนั้นเสีย อันนี้ก็ ของแท้ ทดสอบแล้วคือเสียนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ หากคอยล์จุดระเบิดมันรั่ว เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับ แก้ปัญหาไปก่อน นะครับ อันนี้ของเทียม ซื้อมาเปลี่ยนเรียบร้อย 1,000 บาท ถอดหัวเทียน นี่ครับ ที่ถอดหัวเทียนของอาเมล่านะครับ มันก็ต้องมีที่เสียบ มีที่ ยึดหัวเทียนนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หัวเทียนจะติดขึ้นมาแบบนี้แล้วเวลาถอดนะครับ เราใช้ก้านยาวๆแบบนี้นะครับถอดหัวเทียน อันนี้มีอยู่2อัน นะครับ เพราะว่าที่ใส่หัวเทียนมันลึกนะครับ ต้องมีที่ บล็อกแบบนี้มันสามารถที่จะจับหัวเทียนอยู่ นะครับ ดึงขึ้นมาได้ อันนี้ลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก็ เหมือนเดิมนะครับแสดงว่า คอยล์จุดระเบิดตัวนี้เสีย ถอดทิ้งไว้นานแล้วครับตอนนี้ก็จะเอามาใส่คืนครับ สายแบตเตอรี่ขั้วลบ นะครับ ครับหลังจากเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนเสร็จนะครับ ก็ไฟเครื่องยนต์ก็ยังโชว์อยู่มีวิธีการก็คือถอดขั้วแบตนะครับขั้วลบ ออกทิ้งไว้อันนี้ทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอามาใส่คืนแล้วก็ไปสตาร์ทเครื่องดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไฟเครื่องโชว์จะหายหรือไม่นะครับ นี่มาในรถนะครับ เปิด ออน นี่ครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ที่โชว์อยู่ก็หายไปเรียบร้อย ไฟเบรกก็ ตอนนี้เครื่องยนต์เดิน ปกตินะครับ ตอนที่อาการที่เป็นก็คือ เร่งไม่ได้เครื่องสั่นไฟออโต้ก็โชว์นะครับไฟออโต้อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟออโต้โชว์แล้วไฟเครื่องยนต์ก็โชว์ ก็เลยวิ่งกลับบ้านมาไปซื้ออะไรเอารถอีกคันหนึ่งไปซื้ออะไรนะครับ ร้านแถวบ้าน นะครับแล้วใกล้ๆบ้านไม่ใกล้นะครับ10 กิโล ร้านนี้เขาเทศกาลไหนเขาก็ไม่ปิดนะครับเขาเปิดตลอด ก็เลยได้ของมาทำการเปลี่ยนเรียบร้อย ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยไฟโชว์เครื่องยนต์โชว์ก็หายเรียบร้อย ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม ต่อไปก็คงจะวิ่งไป ศูนย์เปิดจะไปซื้อของแท้มาใส่นะครับยังไงก็ของแท้ดีกว่านะครับ ของเทียมเอาไว้แก้ปัญหา ก็ถอดว่าเป็นอะไรต่อไปนะครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ตามครับผมสวัสดีครับ